ห้องน้ำผีดุ
เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อว่าปอ ปอเป็นคนที่ขยันทำงานมาก จนอยู่มาวันหนึ่ง เจ้านายของปอได้บอกให้ปอว่า คุณทำงานดีมาตลอด ผมไม่เคยเห็นคุณหยุดงานเลย ช่วงนี้ทางบริษัทก็ไม่ค่อยมีงานเยอะ ผมจึงอยากให้คุณได้ไปพักผ่อนบ้าง ผมให้คุณหยุดพักร้อน 6 วันนะ หลังจากที่เจ้านายของปอได้พูดจบ ปอก็ถือโอกาสนี้ชวนแฟนไปเที่ยวด้วย เพราะว่าแฟนของปอได้คุยกับปอมาหลายครั้งแล้วว่า อยากจะไปเที่ยวพักผ่อนที่ต่างจังหวัด พอปอกลับไปถึงที่บ้าน ปอก็ได้ไปบอกให้กับนิวแฟนของปอว่า ผมได้หยุดพักร้อน 6 วันนะ คุณอยากจะไปเที่ยวต่างจังหวัดใช่ไหม พอนิวแฟนของปอได้ยินแบบนั้น เขาก็ดีใจมากๆ ที่จะได้ไปเที่ยวพักผ่อนด้วยกัน นิวทำงานเกี่ยวกับร้านเสื้อผ้าออนไลน์ นิวจึงไม่มีปัญหาเรื่องวันหยุด จึงได้ตอบตกลงปอไป หลังจากนั้นทั้งสองก็ได้วางแผนเตรียมตัวไปเที่ยวที่จังหวัดหนึ่งของทางภาคเหนือ พอถึงวันออกเดินทาง ทั้งสองก็ได้ออกเดินทางกันตั้งแต่เช้า ระหว่างที่ขับรถออกเดินทางนั้น อยู่ๆก็มีเสียงโทรศัพท์เข้าจากรีสอร์ทโทรมาแจ้งว่าต้องขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้ทางห้องพักรีสอร์ทที่คุณนิวกับคุณปอได้จองไว้ผ่านทางออนไลน์ ได้เต็มแล้วค่ะ แต่จะมีอีกรีสอร์ทหนึ่งซึ่งไม่ห่างกับรีสอร์ทที่จองไว้เดิมทีมากเท่าไหร่ คุณนิวจะเปลี่ยนไปจองที่นั่นแทนเลย หรือยังไงดีคะ หลังจากที่พนักงานสาวรีสอร์ทได้พูดจบ คุณนิวก็ได้ตอบไปว่า เดี๋ยวดิฉันขอปรึกษากับแฟนก่อน แล้วจะโทรกลับนะคะ หลังจากที่วางสาย นิวก็ได้ปรึกษากับปอว่ารีสอร์ทที่เราจองไว้มันเต็มแล้วค่ะ แต่จะมีอีกรีสอร์ทหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลจากรีสอร์ทที่เราจองเดิมทีสักเท่าไหร่ คุณจะเปลี่ยนไปพักที่นั่นไหมคะ ปอก็ได้ตอบว่าคุณช่วยค้นหารีสอร์ทนั้นหน่อยได้ไหมว่าเป็นยังไงบ้าง นิวก็ได้ค้นหาและก็ได้เจอคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าระวังผีดุ นิวจึงได้บอกกับปอไปว่าคุณคะรีสอร์ทที่นี่สวยมากค่ะ มีสระน้ำด้วยค่ะ แต่มีคอมเมนต์หนึ่งได้บอกว่าระวังผีดุด้วยนะ ตอนนั้นปอก็ไม่ได้คิดอะไรมาก จึงได้บอกกับนิวไปว่าไม่เป็นไรหรอก ผมว่ามันคงเป็นพวกเกรียนคีย์บอร์ดน่ะ พอนิวได้ยินแบบนั้น นิวก็ไม่ได้คิดอะไรมากเหมือนกัน ก็ได้คิดคงเป็นอย่างที่ปอบอก นิวจึงได้ตัดสินใจโทรกลับไปที่พนักงานสาวคนนั้น ว่าตกลงจอง1ห้อง พัก2คนค่ะ แต่แล้วพนักงานสาวก็ได้แจ้งกับนิวว่า ตอนนี้เหลืออยู่1ห้องนะคะ ติดกับสระน้ำด้านหลังห้องมองเห็นวิวภูเขาสวยเลยค่ะ คุณนิวจองเลยไหมคะ นิวก็ได้ตอบตกลงไป และได้บอกกับปอว่าคุณคะฉันได้จองห้องพักเรียบร้อยแล้วนะคะเราโชคดีมากเลยค่ะเราได้ห้องพักที่ติดกับสระน้ำและด้านหลังห้องพักมองเห็นภูเขาได้สวยเลยค่ะหลังจากนั้นทั้งสองก็ได้ขับรถไปถึงที่พักแต่กว่าจะไปถึงก็เป็นเวลา3 ทุ่มกว่าๆแล้วพอไปถึงที่ห้องปอก็ได้บอกกับนิวให้ไปอาบน้ำอะไรก่อนแล้วเดี๋ยวปอคอยอาบน้ำทีหลังหลังจากที่นิวอาบน้ำอะไรเสร็จแล้วนิวก็ได้มานอนดูทีวีแล้วก็เผลอหลับไปส่วนปอเห็นว่านิวหลับอยู่จึงได้รีบไปอาบน้ำเพื่อจะได้มานอนพักผ่อนเตรียมตัวไปเที่ยวในวันพรุ่งนี้ในระหว่างที่ปอกำลังอาบน้ำนั้นอยู่ๆปอก็ได้เห็นเส้นผมของผู้หญิงตกอยู่ที่พื้นกระจุกหนึ่งทีแรกปอก็นึกว่าเป็นเส้นผมของนิวในจังหวะที่ปอได้หยิบเส้นผมนั้นไปทิ้งขยะปอก็ได้สังเกตเห็นเส้นผมนั้นมีความยาวมากปอรู้สึกแปลกๆเพราะนิวเป็นคนผมสั้นปอก็ไม่ได้คิดอะไรมากจึงนึกต่อว่าน่าจะเป็นเส้นผมของผู้หญิงที่มาพักก่อนหน้านี้แม่บ้านเขาคงทำความสะอาดไม่หมดหลังจากที่ปออาบน้ำเสร็จแล้วปอก็ได้รีบเข้านอนพอเวลาผ่านไปจนถึงตี 2ปอได้ยินเสียงเหมือนน้ำในห้องน้ำเปิดอยู่จึงได้เรียกนิวและถามว่าคุณได้ลุกไปเข้าห้องน้ำไหมนิวก็ตอบว่าฉันยังไม่ได้ลุกไปไหนเลยค่ะทำไมหรอปอก็ได้ตอบว่าไม่มีอะไรแล้วคุณนอนต่อเถอะหลังจากนั้นปอก็ได้ลุกไปที่ห้องน้ำปรากฏว่าน้ำในห้องน้ำไม่ได้เปิดทิ้งไว้ปอก็เลยมานอนต่อพอสักพักปอก็ได้ยินเสียงนั้นขึ้นมาอีกแล้วปอจึงได้เดินไปดูที่ห้องน้ำนั้นอีกครั้งในจังหวะที่ปอเดินไปอยู่ๆปอก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินพอปอเปิดไฟที่หน้าห้องน้ำปอก็ได้เห็นรอยเท้าที่เปียกชุ่มไปด้วยน้ำปอเริ่มรู้สึกไม่โอเคกับห้องพักนี้ปอจึงรีบไปเรียกให้นิวตื่นแต่ปอเรียกยังไงนิวก็ไม่ตื่นแล้วอยู่ๆก็มีผมที่เปียกน้ำตกลงมาตรงหน้าปอแล้วก็มีเสียงกดชักโครกเสียงน้ำจากฝักบัวเสียงก๊อกน้ำไหลปะปนกันไปแล้วก็มีเสียงผู้หญิงพูดแทรกขึ้นมาว่า
มึงมาพักห้องกูทำไม ออกไป
หลังจากที่ปอได้ยินเสียงผู้หญิงคนนั้นปอก็ได้รีบอุ้มนิวออกไปจากห้องนั้นและรีบวิ่งไปที่รถเพื่อจะกลับบ้านพอปอขับรถไปได้สักระยะหนึ่งนิวก็ได้ตื่นขึ้นมาแล้วนิวก็ได้ถามปอว่าเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ยคุณจะพาฉันไปไหนคะปอก็ได้ตอบไปว่าผมเจอดีเข้าแล้วคุณไม่ต้องพูดอะไรมากนะรีบกลับบ้านกันก่อนถ้าถึงบ้านแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังตอนนั้นนิวก็แปลกใจไม่เคยเห็นปอเป็นแบบนี้มาก่อนนิวจึงไม่กล้าที่จะพูดอะไรต่อจนมาถึงที่บ้านปอก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่ปอเจอให้กับนิวฟังนิวก็ได้ช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากๆจนพูดอะไรไม่ออกและเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้ปอไม่กล้าที่จะไปเที่ยวไหนอีกเลย